อยากจะเติมเกมยังไงให้คุ้มไหมครับ ต้องนี่เลยครับ Razer Gold จำหน่าย Steam Wallet และ Sony Psn สะดวกปลอดภัย จ่ายเงินได้หลายช่องทาง เอาไปเติมเกม Once Human ได้ด้วยนะ และที่สำคัญ เติมกับ Razer Gold สามารถเก็บสะสมแต้ม Razer Silver ไปแลกของรางวัลสุดพิเศษ อย่างบัตรเติมเงินเกม และ gaming gear จากแบรนด์ Razer ได้อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิป กดไปเลยนะครับ
สวัสดีชาว MetaHuman และคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสรุป Patch Note วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับหรือก็คือวันนี้แหละวันที่ผมลงคลิป เราจะมีการปิดปรับปรุงอัปเดตเซิร์ฟเวอร์นะครับประจำเดือนประจำรอบ สอง สัปดาห์ของเขาเนี่ยแหละ ครั้งนี้ก็จะปิด สิบเอ็ด นาฬิกาเหมือนเดิมนะครับ สี่ ชั่วโมงนะตามเวลาไทยนะครับ ก็ไม่นานเกินรอปกติแล้วบ่ายสามก็น่าจะได้เล่นกันแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าในประกาศครั้งนี้มีอัปเดตอะไรบ้างสำหรับแผนการอัปเดตในครั้งนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมาก แต่ว่าก็หลายอย่างสำคัญนะครับ เรื่องแรกนะครับที่จะมีการอัปเดตเข้ามาคือ brand new event นะครับก็สืบเนื่องจากครั้งที่แล้วนะที่มีการ Tour the North นั่นแหละก็จะมีการทำต่อมาอีก part หนึ่งนะครับ Battle Pass ที่ สาม นะครับอัปเดตเข้ามา Season Calendar ปฏิทินของซีซั่นนะครับว่าแต่ละช่วงมีอะไรบ้าง และมีการปรับ Major Optimization เกี่ยวกับ Prismverse Crash Scenario นะครับ มาเราไปดูทีละอย่างกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับเรื่องของ Server Optimization เนี่ยมีการปรับปรุงนะครับเรื่องของ Server Performance ที่จะลดเรื่องของค่า latency หรือค่า ping เนี่ยในกรณีที่ผู้เล่นจำนวนมากนะครับไปรวมตัวกันอยู่ที่จุดเดียว ยกตัวอย่างนะครับการต่อสู้กับ Chaos River นะครับปัญหานี้นะครับจะมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องของ Server Performance ดังนั้นเนี่ยมีปัญหาอะไรก็ส่ง feedback ไปด้วยนะครับเขาจะเก็บไว้แล้วก็พัฒนาต่อเรื่อยๆนะส่วนที่สองนะครับในเรื่องของ Region นะครับ Pilot เกี่ยวกับเรื่อง Network Protocol แบบใหม่นะครับที่จะมีการยกระดับเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่อง Ping Issue ในบางเซิร์ฟเวอร์นะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะช่วยเราได้บ้างก็รอดูนะครับว่าในแต่ละ region เนี่ยจะลดเรื่องปัญหาตรงนี้ไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับเรื่องของ Prismverse Crash Optimization นะครับอย่างที่ตัว Topic แรกบอกเลยนะครับ เรื่องของ Major Optimization ของ Prismverse Crash มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือเขาได้รับ feedback มาเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับการทำงานปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นใน Prismverse Crash Scenario นะครับ ในอัปเดตนี้จะมีการปรับยกระดับใหม่นะครับ ในเรื่องที่เกี่ยวกับ Public Crisis Event นะครับ Public Deviation Drop Rate แล้วก็รวมถึงเรื่องการปรับ Optimization อื่น ๆ อีกที่จะตามมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ ใน part นี้ที่จะมีการปรับปรุงอย่างแรกเลยนะครับ ใน phase ที่ หนึ่ง นะครับ จะเอา Dig to Hell นะครับ Public Crisis Event ออกไปอยู่ phase อื่นนะครับ แล้วก็สลับตัว Spoiled Conquest มาไว้เฟสที่ หนึ่ง แทนนะครับ แต่ไม่แน่ว่าเออคือคำว่า remove เนี่ยไม่มั่นใจว่าหายไปเลยไหม แต่เขาใช้ว่าลบออกจากเฟสที่ หนึ่ง เนี่ย ดังนั้นมันอาจจะไปอยู่เฟสอื่นแทนนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Prism Deviation หรือว่าคือ Deviant ทำคะแนนใน Prism Verse Crash นะครับ จะมีการปรับเรื่องของระยะเวลาการรีเซ็ตของ Spawn Time รวมถึงจำนวนใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มวิธีการอื่นๆ ในการได้รับส่วนของ Prism Deviant ด้วยนะ ในส่วนแรกนะครับที่จะมีการปรับเปลี่ยนเลยก็คือเรื่องของเวลาในการเติม pool ใหม่นะครับ ก็คือเป็น หก โมงและก็ สอง ทุ่มตามเวลาเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็เท่าที่คิดก็น่าจะเป็นตอน ห้า โมงเย็นกับ หนึ่ง ทุ่มเวลาไทยนะครับ แล้วก็จำนวนนะครับ Deviant เนี่ยในรอบ หนึ่ง ทุ่มเวลาไทยคาดว่านะครับ จะเพิ่มจากปกติ ห้าสิบ ตัวเป็น หนึ่งร้อย ตัวนะครับ จะมีการปรับเรื่องของความถี่ในการเกิดของ Berserksaurus Rex และ Radiant One ใหม่ด้วยนะครับ จากเดิมเนี่ยมัน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีการปรับใหม่เป็นเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ challenge ในการหา Berserksaurus Rex แล้วก็ Radiant One ได้เยอะมากขึ้นด้วยนั่นเอง แล้วก็มีการปรับเรื่องของวิธีการได้รับ Deviant ใหม่เพิ่มเติมนะครับใน Contest Area เนี่ยเราสามารถที่จะได้รับ Deviant จากการเปิดกล่องอาวุธ เปิดกล่องอุปกรณ์ แล้วก็การเก็บพืชผักตามข้างทางได้ด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับปัญหาหลักๆของ Prism Verse Crash เลยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการทำคะแนนหลักๆ แล้วเนี่ยมันจะมาจากการตกปลานะครับ ดังนั้นเขาก็เลย nerf มันซะเลยนะครับ จะมีการลดเรื่องโอกาสการได้รับ Prism Deviation จากการตกปลานะครับในเขต Contest Area ด้วยนะครับ หมายความว่า Electric Eel ที่หาได้จากการตกปลาก็จะน้อยลงไปเยอะเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Gameplay Optimization กันบ้างนะครับ ว่า Gameplay Rule มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง Player ที่มีคะแนนเท่ากันนะครับใน Ranking ของ Prism Verse Crash เนี่ยจะได้รับรางวัลในระดับ tier ที่สูงขึ้น หมายถึงว่า tier เดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการปรับใหม่ด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ New Livestock Animals นะครับ ก็คือสัตว์ใหม่ที่เราสามารถเลี้ยงได้มีอะไรบ้างนะครับ มี Wild Buffalo มี Polar Bear นะครับ มี Snow Fox มี Fox นะครับ Snapping Turtle แล้วก็ Sea Turtle นะครับ สัตว์เหล่านี้ที่เราเห็นอยู่ในภาพเนี่ยสามารถที่จะจับมาเลี้ยงได้แล้วนะครับ เสียดายยังไม่มี Raccoon นะ รวมไปถึงระบบสุ่ม pattern ของสัตว์นะครับ จะมีการอัปเดตเข้ามาในครั้งถัดไปด้วยนะครับ แล้วก็รูปแบบของสัตว์เลี้ยงที่มีอยู่เนี่ยจะยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับ ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม แต่ไอ้พวกเนี้ยนะครับที่มันถูกอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยจะมี rare pattern เนี่ยมาตามหลังอีกทีหนึ่งนะ ทีนี้ฟีเจอร์ใหม่นะครับ Season Calendar นะครับปฏิทินของ Season ตอนนี้เขามีการเพิ่ม Season Calendar เข้ามานะครับ เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเช็คได้นะครับว่า มีอะไรอยู่ในช่วงเวลาไหนบ้างนะครับ ซึ่งเราจะสามารถดูอะไรได้บ้างนะครับ เราจะสามารถดู upcoming scenario opening สามารถดูเกมอัปเดตได้นะครับ ดูอีเวนท์ที่จะมาถึงได้ รวมถึงเราสามารถที่จะกดติดตามข่าวสารตรงนี้ได้ด้วยนะครับ วิธีการนะครับเข้าไปในส่วนของ Event Screen หรือคือกด เอฟ สาม นะครับ ไปที่ Season Tab แล้วจะมี Season Calendar ตรงนี้อยู่นะ อีเวนต์ใหม่ครับที่จะตามมาอีกด้วยนะครับสำหรับ Witch Land Party นะครับ ใน part ที่แล้วเนี่ยที่เราจะต้องไปหากล่องใน Eterna Land ของเพื่อนแล้วก็ของเรานะครับ อันนี้เป็นอีก part หนึ่งนะครับที่จะตามมาซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการ invite เพื่อนเข้า Eterna Land นะครับ ซึ่งระยะเวลาของ อีเวนต์นะครับจะเริ่มหลังจากวันที่ เจ็ด เลยนะครับ ก็หลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เนี่ยอีเวนต์น่าจะขึ้นเลยนะครับ จนถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเลยนะครับ เอช สามสิบเจ็ด Unstoppable S Vessel Phase สองนะครับ ก็คืออีเวนท์ที่เราจะได้รับของมาเปิดสุ่ม Nutcracker Deviant ที่ลายเยอะกว่าเดิมมากเลยนะครับ โอ้โห ก็อย่างที่เราเห็นเลยนะครับโอ้โหมีลายแบบเพียบเลยนะครับมีลายฟุ้งฟิ้งก็มีนะ เป็นลายสีชมพูหวานแหววมาเลยนะครับอ่าแล้วก็มีการเพิ่มลาย rare หายากอะไรพวกนี้มาด้วยนะ ซึ่งเราก็จะสามารถทำกิจกรรมต่างๆ แชร์เพื่อนลิงก์เพื่อนแล้วก็สุ่มได้นั่นเองนะครับ ก็ใครอยากจะสะสมกองทหารก็มาทำกิจกรรมตรงนี้ได้นะ แล้วก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับ มันจะมีเฉพาะใน The Way of Winter ที่อยู่ในเฟส สาม แล้วเท่านั้นนะครับ ใน scenario อื่นๆเนี่ยน่าจะไม่มีนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำกิจกรรมนี้เนี่ยต้องอยู่ใน The Way of Winter และต้องถึงเฟสที่ สาม แล้วเท่านั้นนะครับ กิจกรรมถึงจะโผล่ขึ้นมานะ มาดูในส่วนของ New Shop Arrival กันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้าง แน่นอนว่า Battle Pass เก่ากำลังจะหมดนะครับ Battle Pass ใหม่ก็ตามมาแล้วนะครับ Sailor Spirit นะครับ เป็น Battle Pass ใหม่ที่มาในธีมโจรสลัดนะครับ แต่ผมพูดตรงๆนะครับ ชุดนี้ที่ผมเห็นครั้งแรกในตอน live stream รวมถึงอตอนโพสต์ครั้งแรกเนี่ย ผมรู้สึกมันเหมือน Black Desert นะครับ เป็น Corsair นะครับโอ้โหเหมือนมากชุดนี้คล้ายเลยนะครับ ใน Battle Pass นี้นะครับ เราจะมีแฟชั่นเซตใหม่นะครับ เป็น Spirit Sailor นะครับเอ่อ Sailor Spirit Fashion Set ระดับ Epic นะครับ Gem ดี อี จุดห้าศูนย์ นะครับ เป็น skin ปืนของปืนพกจุดห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ Eagle นี่แหละนะ ก็ตามภาพตรงนี้นะครับอ่าเป็น Weapon Skin ระดับ Epic นะ แล้วก็มีกระเป๋านะครับ Undersea Memories นะครับ ความทรงจำใต้ท้องทะเล แล้วก็มี cosmetic อื่นๆ เพิ่มเติมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับว่า cosmetic อื่นๆ เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วรูปมาแล้วนะครับใน Discord หลักนะฮะ นี่ มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ อันนี้คือเซตที่เราจะได้ใช้นะครับจาก Battle Pass นะครับ Enchanted Cell แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋านะครับ นาฬิกาสวยมากนะครับ เห็นไหมเป็น Undersea Memories นะครับ แล้วก็แหม่ชื่อเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ เป็น Diamond Box จุดห้าศูนย์ ผมไม่รู้ว่าเราจะใช้ชื่อ Gem จุดห้าศูนย์ หรือหรือจะใช้ Diamond Box เดี๋ยวรอดูนะครับ แต่นี่แหละ skin นี้เลยนะครับ skin นี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูภาพเต็มนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ detail ข้างในเป็นแบบนี้นะครับอ่านี่ส่วนกระเป๋านะ นาฬิกานะครับ แล้วก็ของตกแต่งภายในส่วนอื่นๆนะครับ อันนี้ The Trio อันนี้น่าจะมาจากเอ่อ Luxury Edition นะครับถ้าซื้อตัวแพ็คใหญ่สุด น่าจะได้ตัวนี้เป็นของแต่งบ้านนะครับ แล้วก็มีพวกของตกแต่งอื่นๆนะครับ มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีเตียงนะครับ มีโคมไฟ มีตู้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนเอ่อ back เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนกำแพงกั้นเอาไว้แต่งตัวอะไรพวกนี้นะครับ อ่า แล้วก็ชั้นแขวนเสื้อด้วย อ่า แล้วก็มี skin กระเป๋านะครับ Eternal Blossom นะ แล้วก็มี skin ปืนนะครับ Street Art มีเอ่อ เอ สิบสอง นะครับ Vector แล้วก็เป็น Glock นั่นเองนะ ส่วน reward อื่นๆนะครับ ก็จะมีแมส มีถุงมือ ถุงมือก็ดูใช้ได้นะครับ รองเท้า หน้ากาก แล้วก็เอ่อน่าจะเป็นของตกแต่งอีกอันหนึ่งนะครับ เหมือนต้นไม้เหมือนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้โอ้โห อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ หลายคนถามหาอยู่เยอะพอสมควรนะครับ กาชาใหม่ครับ Life Force Truth Crate Urban Oddity นะครับ โอ้บอกเลยว่าเท่มากๆนะครับ กาชานี้ก็จะตามมาต่อจากตู้ตู้จีนไหมน่าตู้จีนน่าจะหมดแล้วก็ตู้นี้เข้านะครับ อ่า มาพร้อมคำเปรยนะครับ เราสามารถที่จะควบคุมอนาคตได้ โลกเคลื่อนไหวตามคำสั่งของเรา นี่ Hacker Man นะครับ เออ เซตนี้นะครับ มันจะมีอยู่ สาม การันตีด้วยกันนะครับ เป็น Doomsday Dominator Fashion Set ระดับ Legendary นะครับ Abyssal Mirror Cradle Skin ก็คือกระเป๋าเนี่ย แต่ยังไม่เห็นนะครับในภาพนี้นะ แล้วก็ใน Discord เนี่ยก็น่าจะยังไม่มีหลุดออกมาให้ดูนะครับว่า skin กระเป๋าเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็นี่ ที วี นะครับ แอล ซี ดี ที วี มาในเฟอร์นิเจอร์นะครับ เป็นการันตีอันหนึ่งนะครับ ระดับ Epic ก็มี สาม การันตีนะครับ ตู้นี้ค่อนข้างเป็นมิตรแล้วก็ชุดสวยนะครับชุดสวยนะ มาดูชุดกันนะครับ นี่คือชุดของผู้หญิงนะครับ แว่นสวยมาก ทรงผมดูดี แต่เก้าอี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ อาจจะมีหรือเอามาโชว์เฉยๆก็ไม่รู้นะ มาพร้อมผ้าคลุมที่เป็นแผงวงจร circuit board ข้างหลังเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ถุงมือเนี่ยที่เหมือนกับ Mask Rider ไฟว์ เลยนะครับ ถ้าใครที่ดู Mask Rider นี่ก็น่าจะคุ้นเลยนะครับว่ามันเหมือนมากนะฮะ อ่า แล้วก็ภาพรวมชุดสวยมากนะครับ แพ็คนี้เดี๋ยวจะมากดกาชากันวันที่ แปด นะครับ ตู้มาก็เดี๋ยวจะมาสุ่มกัน ไม่รู้ว่าจะได้ล้างหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าโชคดีขอไม่เยอะนะครับ ขอ สาม การันตีเลย แต่ขอออกไวๆหน่อยแล้วกันนะ ทีนี้มาดูกันต่อครับว่ามีอะไรที่น่ารู้กันบ้างนะครับ มีแฟชั่นใหม่เพิ่มมาด้วยนะครับ Boundary Breaker Fashion Set ระดับ Rare นะครับ สีฟ้านะ ที่จะมีวางจำหน่ายด้วยนะครับ ก็อย่าไปซื้อ เอ้ย อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะครับ เผื่อใครอยากจะเอามาแต่งตัวเพิ่มเติม รวมถึงมี hairstyle ใหม่ด้วยนะครับ Peninsula Hairstyle ระดับ Epic นะครับ แล้วก็ของอื่นๆที่มาขายกันอีกด้วยนั่นเองนะ และทีนี้มาดูในส่วนของ Bug Fix กันบ้างนะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับว่าผมจะไม่อ่านทั้งหมด เพราะว่ามันมีน่าสนใจอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ ส่วนอื่นๆก็เป็นการแก้บั๊กเล็กๆน้อยๆนะอ่ามาดูในส่วนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ อันนี้ก่อนเลยนะครับ มีการแก้ไขปัญหาไม่ให้ Thermal Tower สามารถสร้างบนน้ำได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเคสที่แบบวางในเขตทะเลอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าพวกลาวงลาวาที่นับว่าเป็น water อะไรเงี้ย ผมไม่รู้เหมือนกันว่านับเยอะแค่ไหน แต่ว่าหลังจากนี้นะครับ Thermal Tower จะไม่สามารถวางบนน้ำได้แล้วนะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนะครับ นี่เรื่องของ zipline เวลาเราโหนนะครับ บางพื้นที่เนี่ยมันไปติดกับหินนะ เออโหนขึ้นไปแล้วติดกับพวกสันเขาอะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็จะปรับแก้แล้วนะครับ แล้วก็รวมถึงนี่เลยอันนี้ผมทักท้วงไปใน live stream แล้วนะครับ เรื่องของอีเวนต์ตกปลานะครับ แสงโคตรแสบตาเลยนะครับ ใครที่ได้ไปเล่นอีเวนต์ตกปลาเนี่ยก็น่าจะสังเกตเห็นแล้วนะครับว่าไอ้บอแสงๆเนี่ยโอ้โหแสบตาสุดๆเลย แล้วก็มาดูในอีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ แก้ไขปัญหาที่บางครั้งนะครับ สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยกินอาหารมากเกินไป หรือน้อยเกินไปในขณะที่เราเนี่ยออฟไลน์นะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ช่วงที่ผ่านมาที่มันกินเยอะๆเนี่ยมัน bug ไอ้นี้ใช่ไหมนะครับที่เรารู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงกินอาหารเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับต่อกันเลยนะครับ แก้ไขปัญหาที่บางครั้งนะครับ Stardust Mining Platform เนี่ยไม่สามารถที่จะขุด Stardust Ore จากโซน Pollution ได้นะครับ อันนี้ก็จะมีการแก้ไขมาด้วยนะ แล้วก็มาต่อที่ข้อ สามสิบสาม เลยนะครับ อันนี้ผม ไม่รู้เลยนะครับว่าหลังจากนี้ใครที่จะจับสัตว์อาจจะเสียดายได้นะครับ หรือว่าใครที่คิดจะจับสัตว์หลังจากนี้คุณก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับถ้าจะเอามาเลี้ยงนะ แก้ไขปัญหานะครับที่เราเนี่ยสามารถดู detail ของนิสัยสัตว์ต่างๆ ที่เราจับมาได้ โดยที่ค่า tameness นะครับมันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับ น่าจะไม่ทันแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปนี้ก็คือ เซิร์ฟมันจะปิดแล้วนะครับ มันจะมี bug ที่เราสามารถดูได้นะครับ ตอนเราจับสัตว์มาเนี่ย เวลาเราไปกดในกระเป๋านะครับ แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ที่สัตว์ที่เราจับมา แล้วกด Shift เนี่ย มันจะมีการแสดงรายละเอียดต่างๆนะครับ รวมถึงนิสัยทั้งหมดของสัตว์ตัวนั้นที่เราจับมาด้วยนะครับ เราจะรู้ได้ทันทีเลยว่าตัวนี้ skill ดีหรือไม่ดี มีนิสัยที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราตัดสินใจในการเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงได้นะครับ ดังนั้น bug นี้จะถูกแก้ไขแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยใครที่เพิ่งจะมาจับสัตว์เลี้ยง เพื่อหวังว่าจะหา skill ดีๆนะครับ อันนี้เขาปิดช่องตรงนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่หลายคนน่าจะตั้งคำถามกันเยอะนะครับ เรื่องของ ตัวเครื่องผลิตไฟฟ้า Deviant นะครับที่ทำไมมันผลิตพลังงานโอ้โหเจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย พันวัตต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเออหลายคนก็สงสัยว่าเออมันบั๊กไหมใช่ครับมันบั๊กนะครับแก้ไขปัญหานะครับที่ Deviant Energy Generator ที่สร้างหลังจากที่มีการเรียนเรื่องของ Heat Desperation ไปแล้วนะครับที่เป็น Memetic พิเศษนะมันจะทำการผลิตพลังงานที่มากเกินไปนะครับอันนี้ก็จะมีการปรับแก้แล้วนั่นเองนะก็จะมาเสริมรายละเอียดอื่นๆนะครับที่ไม่ได้อยู่ในตัว Patch Note นี้นะครับแต่ว่ามีการ Patch Update มาเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับก็เดี๋ยวประกาศไปพร้อมกันเลยนะครับหลักๆนะครับ Pup Buddy Deviant นะครับ Deviant หมาลูกโป่ง Deviant Upper World Spawn แล้วก็ Feathering Gel เนี่ยจะไม่สามารถหาใน The Way Winter ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครไปเช็คในตัว Season Tag เนี่ยแล้วก็นั่งดู list Deviant นะครับมันจะเห็นว่าเฮ้ยมันมี Pup Buddy ด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วมันหาไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวเขาจะมีการปรับเรื่องรายละเอียดตรงนี้ใหม่นะแล้วก็รวมถึงปัญหาอันนี้เป็นกันเยอะนะครับคำถามนี้ผมส่งไปแล้วก็ Dev มีการตอบมารวมถึงจะมีการปรับแก้ในอนาคตด้วยนะครับคือเรื่องของการหาน้ำสกปรกจากการสูบน้ำเพื่อหากรดหาน้ำมันดิบจากใต้ดินเนี่ยนะครับจากกรณีที่แบบเราปลดล็อกเรื่องของเทคโนโลยีของ Thermal Tower ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นทำให้พื้นที่เป็นโซนน้ำมันแล้วก็เป็นโซน pollution เนี่ยเวลาเราสูบขึ้นมาเนี่ยมันไม่มี dirty water ติดมาด้วยเลยนะครับมันจะมีแค่น้ำมันแล้วก็ acid ล้วนๆอะไรพวกนี้นะครับมันไม่มีน้ำสะอาดดังนั้นคนที่ทำฟาร์มก็ลำบากอีกหลังจากนี้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะสูบอะไรจากเครื่องนะครับอย่างเช่นจะสูบแต่น้ำสะอาดเลยไม่เอาน้ำมันไม่เอากรดจะเลือกได้แล้วนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของ Apple นะครับที่เราใช้ในการผลิตปุ๋ยเนี่ยในการอัปเกรด Thermal Tower อันนี้ก็มีการปรับแก้ไปแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะดีสำหรับคนที่อัพเสาคนเดียวแน่นอนนะครับที่แบบโอ้โห Apple หาจากไหนครับพี่มันอยู่ตรงไหนครับโอ้แล้ว Silver Axe ก็แพงไม่มีคนขาย blah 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 หลังจากนี้ไม่แล้วนะครับทุกคนสามารถเอาส่วนผสมอื่นๆเอาผลผลิตอื่นๆจากการ Gathering เนี่ยมาใช้ทำปุ๋ย boost ได้นี่ก็เป็นหัวข้อ topic ที่น่าสนใจนะครับที่เอามาสรุปเพิ่มเติมในนี้นะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็ลองไปตามอ่านดูนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรสำคัญมากมายขนาดนั้นนะครับแต่เท่าที่ผม list มาเนี่ยตามนี้นะครับอ่าและนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดของ Patch Note วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับก็ใครที่กำลังจะเข้าเกมแล้วเข้าเกมไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจเซิร์ฟมันปิดนะครับถ้าใครที่ได้ดูคลิปนี้หลังจาก สิบเอ็ดโมงไปแล้วนะครับเออปิดเซิร์ฟไปแล้วนะครับแล้วก็ สี่ ชั่วโมงเจอกันสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กด sub กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันได้นะแล้วก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อ่าทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนนี้ช่องของผมมีระบบ Membership ไหมทุกคนได้กดแล้วนะครับ ก็ใครที่อยากจะสนับสนุนกันสามารถที่จะสมัคร Membership ได้เลยนะครับ และรวมไปถึงสามารถที่จะใช้ Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนั้นๆที่คุณชื่นชอบได้เลยนะ แค่คุณสนับสนุนผม ผมก็มีกำลังใจในการพัฒนาและก็อัปเกรดตัวเองในการทำคอนเทนต์ต่อๆไป และอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Cloudlake นะครับ